ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 11 พฤษภาคม 2564ครับเราจะไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ เวลาการแข่งขันตี 2:15 สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับ เรทไทยเซาท์แฮมป์ตันต่อปปนะฮะ ผลงานพบกันล่าสุดนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะเซาท์มาได้ครับ 1-0 นะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับอาจหล่นนะมาจอดที่อันดับ 7นะบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับเฮดโค้ชนะครับลาฟฮัสเซลพุทเทลนะครับจัดทีมระบบ 4-4-2 ครับโดยมีทาคุมิ มินามิโนะครับ อาจถูกส่งนะตำแหน่งพร้อมกับเจมส์วอร์ดพาวนะครับยานิกเวเทอร์การ์ดเนธานเลดมอน ยานเบนาเล็ก เชอดัมสจวตอัมสตรองไควอลเกอร์ แล้วก็ทีโอวัคคอตนะครับลงสนามที่ทีมได้ในวันนี้นะครับ ด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซนะฮะทีมกลางตารางอันดับ 3บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเฮดโค้ชรอยฮอดสันนะครับจัดทีมระบบ 4-4-2 ที่จริงด้วยวิสิกซาฮานะครับลูก้ามิลิโยเยวิชนะครับทีกูกุยาเต้ครับแอนดรอยทาวเซนแกลลี่เคฮิลพาทริกฟานอันโฮนะครับคิซิยองเบนเตเก้นะครับลงสนามที่ทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่านะครับวันนี้นะฮะเซาท์แฮมป์ตันผลงานช่วงหลังฟุบไปนะครับแพ้อีกแล้วในเกมล่าสุดฮะทำไม่ป่าชัยลงกันแล้ว3เกมตลอด4เกมหลังที่ผ่านมาและเก็บมาได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะตลอด4เกมหลังนะฮะรวมทั้งคว้าชัยเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด7เกมหลังที่ผ่านมานะครับฟอร์มหลังๆนี่ค่อนข้างหลุดนะฟุบยาวเลยนะฮะด้านทีมเยือนพาเลซนะครับผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังมีแพ้ติดต่อกัน3เกมนะฮะก่อนกลับมาเข้าวินในเกมแรกตลอดสนาม5เกมหลังที่ผ่านมาครับอยู่ความปราชัยร่วมในเกมล่าสุดนะฮะทำให้แมตช์นี้ครับดูแล้วคริสตัลพาเลซมาเยือนนะฮะไม่ได้เป็นรองนะมีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับใครต่อให้ลองก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูราคาน้ำไหลแป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อวานราคาเปิดมาเซาท์แฮมป์ตันต่อครึ่งลูกนะครับวันนี้ไหลลงเป็นปอๆนะฮะคู่นี้ผมมองแล้วคริสตัลพาเลซดูดีนะครับมีโอกาสออกเสมอสูงนะให้ลองราคาที่แพงที่สุดไปเลยนะครึ่งลูกนะ เสมอได้ตังค์ไปเลยนะครับคู่นี้จัดคริสตัลพาเลซฮะลองครึ่งลูกไปเลยนะครับมีโอกาสเสมอสูงมากครับคู่ที่2ครับเราจะไปที่ลาลิก้าสเปนนะฮะโอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนกาดิสนะครับเวลาการแข่งขันเที่ยงคืนนะครับสนามเอสตาดิโอนเดอซาด้านะครับเลไทยโอซาซูน่าต่อครึ่งลูกนะครับผลงานพบกันล่าสุดฮะกาดิสเปิดบ้านแพ้โอซาซูน่ามาฮะ 0-2 นะครับสภาพทีมวันนี้นะครับโอซาซูน่าทีมการตารางอันดับ2บนตารางคะแนนลาลิก้าสเปนนะครับเฮดโค้ชชาวสเปนครับจาเบโกอาราซาเต้นะครับจัดที่ระบบ 4-1-4-1 ตำแหน่งด้วยอันตูกูเยเมียนะครับโรเบโตตอเรสครับฟาคุโดลอคายาอารีนาเดเอนันเดสบาบิดกาเซียครับลงสนามที่ทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนกาดิสนะครับทีมกลางตารางอันดับ11บนตารางคะแนนลาลิก้าสเปนนะครับเฮดโค้ชชาวสเปนนะครับอาเบโลเกเบโลนะครับจัดที่ระบบ 4-4-2 เตรียมมาส่งอาเบโลเนเกโดนะครับออกุสโตเฟร์นันเดสจอห์นอาโมกาลิโดนะฮะอัลฟอนโซเอสปิโนนะฮะอาเบโตเปเรอานะครับกับออซาพบกับแอนโทนีโรซาโนนะครับแล้วก็มาโกสมาโลโลเปสครับลงสนามเพื่อทีมได้ในวันนี้นะครับ ไอ้พวกโดโดโตโต้เยอะหน่อยนะฮะพวกสเปน <laughs> คาดว่าเกมนะครับโอซาซูน่าผลงานช่วงหลัง drop ลงไปนะครับสามารถซิลชัยลงกันแล้ว 3 เกมตลอด 2 เกมหลังที่ผ่านมาก็แพ้รวดมานะ แม้เก็บผลเสมอในเกมล่าสุดแต่ก็มีเกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด3นัดหลังที่ผ่านมาที่ทำได้ดีนะฮะ ด้านทีมเยือนกาดิสผลงานช่วงหลังกลับมาเล่นได้ดีนะฮะ ด้วยการ comeback คว้าชัยติดต่อกัน 2 เกมแล้วนะฮะพร้อมเก็บมาแล้ว 7 คะแนนตลอด 3 เกมหลังที่ผ่านมาทำให้เก็บชัยถึง 4 เกมตลอด 7 เกมหลังที่ผ่านมาแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด 7 นัดหลังที่ผ่านมานะครับรวมทั้งเกมเยือนทำได้ดีนะฮะกาดิสไม่ธรรมดานะมาเยือนไม่ได้เป็นรองมากนะครับมีโอกาสแบ่งแต้มสูงนะเดี๋ยวขอดูราคาน้ำไหลอีกทีนะฮะ ราคาเมื่อวานโอซาซูน่า2นะเจอกันได้11นะ ผลงานใกล้เคียงกันนะ แต่ดูแล้วการดิสผลงานดูดีกว่านะครับเมื่อวานราคาเปิดมาที่โอซาซูน่าต่อปอวันนี้ไหลละครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกให้ลองกาดิสเลยนะฮะ เสมอได้ตังค์ไปเลยไม่ต้องคิดมากนะครับคู่นี้ลองกาดิสนะครับทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกนะครับให้ลองนะคริสตัลพาเลซครึ่งลูกนะส่วนคู่ที่2เราจะมาที่ลาลิก้าสเปนนะลองคาดิสไปเลยครึ่งลูกครับมีโอกาสบวกสูงมากแนะนำเลยนะ แนะนำเว็บดีๆครับ @lsmbet789 นะครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาพร้อมเล่นได้เลยนะครับเรามีฟุตบอลหลายรายการนะให้ท่านได้เลือกกันนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคาให้ท่านได้กดกันนะครับติดไปนัวไม่หน่อยครับเฮงๆรวยๆวันนี้ก็สวัสดีครับ